รีวิวนั่งรถไฟไปบางแสนคนละ ยี่สิบสาม บาท ฉันไปขึ้นรถไฟที่หัวลำโพงนะ เที่ยวรถไฟคือหกโมงเช้าห้าสิบห้าปลายทางชลบุรีค่าตั๋วราคา
ปลาย
ยี่สิบสาม บาทเวลารถไฟออกก็รีบเดินไปที่ชานชาลาถ้าพวกแกมาช้าแนะนำว่าให้เดินไปหัวขบวนเลย
ใกล้ เลย
เพราะว่าจะมีที่นั่งแน่นอน ขึ้นมานั่งได้แป๊บเดียวรถไฟก็ออกน่าจะออกประมาณเจ็ดโมง ตั๋วจะไม่ระบุที่นั่งนะ พวกแกสามารถเลือกนั่งตรงไหนก็ได้เลยเป็นรถไฟชั้นสามมีพัดลมแต่เบาะก็เป็นแบบนิ่มอยู่
เป็น
รถไฟออกได้สักพักนายตรวจเขาก็จะมาตรวจตั๋วไปซื้อของกินตุนไม่ทันข้างบนก็จะมีคนมาขายของกินอยู่เป็นระยะซื้อน้ำไปหนึ่งขวดสิบบาท
ไป ฉัน
พอรถไฟออกไปได้สักพักหนึ่งก็นั่งหลับบ้างมองข้างทางบ้างแล้วก็มาถึงสถานีชลบุรีประมาณสิบโมงจากนั้นก็เดินไปขึ้นสองแถวหน้าสถานี
แล้ว จาก
ค่ารถสองแถวคนละสี่สิบบาท รถสองแถวก็จะพาเราเข้าหาดบางแสนเลย ใครจะแวะเที่ยวพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำก่อนก็ได้รถจะจอดส่งคนหน้าหาดบางแสนก่อนนะ
รถ
จากนั้นก็จะวิ่งเข้าหาดวอนนภา ฉันเลยเลือกไปลงที่หาดวอน แล้วฉันก็ซื้อกาแฟหนึ่งแก้วราคาสี่สิบบาทสรุปจากหัวลำโพงจนมาถึงหาดวอนนภาฉันใช้เงินไปหนึ่งร้อยสิบสามบาท
บาท